Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 925 ดวงดาวระดับเทพ ต้องขอบคุณดวงดาวแห่งเทพเจ้าร่างโคลนสังหารผู้เป็นอมตะจึงแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วจนมีค่าดัชนีพลังมากกว่า 1,000 นั่นทำให้ศาสตร์แห่งพลังปราณของเขาสามารถรับรู้ถึงความลึกของแผนผังราชันหมื่นโลกและเข้าใจความลับอันลึกซึ้งของดวงดาวเหนือศีรษะทำให้เขาสามารถดึงพลังปราณอันเป็นแก่นสารมาเสริมกำลังตนเองได้ น่าเสียดายที่เขาเท่านั้นที่จะได้รับประโยชน์ด้วยวิธีนี้มีคาถาคุ้มกันที่ปกป้องดาวแห่งความเป็นพระเจ้าเพื่อให้แน่ใจว่าความจริงนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเปลี่ยนพลังของพวกเขาไปยังบุคคลอื่นหรือแม้แต่เครื่องยนต์ของเทพผู้ยิ่งใหญ่ ราชาผู้สังหารอมตะได้เตรียมการมาอย่างดีเพื่อให้แน่ใจว่าหากมรดกของเขาถูกส่งต่อไป ในที่สุดมันก็จะตกเป็นของผู้สืบทอดเพียงคนเดียว โชคดีที่ในขณะที่ทักษะพลังปราณของร่างโคลนสังหารอมตะก้าวหน้าไปเขาได้ปลดล็อกพลังและการก่อตัวของคาถาของแผนที่ราชันหมื่นโลก ออกไปได้ร่างโคลนพูดด้วยน้ำเสียงที่ดังและส่งแรงกระเพื่อมออกไปทั่วทั้งแผนผังราชันหมื่นโลกค้นหาผู้ฝึกฝนจำนวนนับไม่ถ้วนที่อาศัยในที่รกร้างและซอกแซกของสถานที่นั้น มีปรมาจารย์ที่เคยอยู่ที่นั่นตั้งแต่สมัยโบราณแต่ตอนนี้พวกเขาถูกไล่ออกทำให้แน่ใจว่าแผนผังนี้มีไว้สำหรับการใช้ร่างโคลนสังหารอมตะและผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรงของหยางฉีในโลกเทพเสมือนจริงของเขาเท่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าแผนผังราชันหมื่นโลกมีทั้งหมดกี่ที่ ในอดีตมันเปิดทุกๆหมื่นปีซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนจากโลกมนุษย์สามารถเข้ามาได้ซึ่งรวมถึงผู้คนจากยุคบรรพกาลและยุคอนาคตบุคคลดังกล่าวแพร่กระจายไปทั่วแผนผังค้นหาสมบัติวิเศษสิ่งของเทพเจ้าและอื่นๆตอนนี้ทุกคนถูกร่างโคลนสังหารผู้เป็นอมตะบังคับให้ออกไป ร่างโคลนไม่แน่ใจว่ากระบวนการทำงานอย่างไรเนื่องจากฐานการบ่มเพาะของเขาไม่แข็งแรงพอที่จะเติมเต็มแผนผังทั้งหมดได้อย่างแท้จริงเขามีความคิดที่คลุมเครือว่าจะทำอย่างไรอย่างไรก็ตามมันทำให้เขารู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมาก โลกแห่งเทพเสมือนจริงจงแข็งแกร่งขึ้น ใช้พลังที่เขาได้รับจากดวงดาวแห่งความเป็นเทพเขาเปิดโลกเสมือนจริงและทำให้ยอดเขาสูงขึ้นดอกไม้และพืชผลิบานน้ำไหลและเมฆขยายตัวในไม่ช้ามันก็เป็นสถานที่ซึ่งในแง่ของศักยภาพในการบ่มเพาะเหนือกว่าโลกอมตะในทุกวิถีทางในชั่วพริบตาโลกของเทพเจ้าเสมือนจริงก็สว่างไสวยิ่งกว่าที่เคย การก่อตัวของเทพเจ้านับพันล้านล้วนเคลื่อนไหวและปลดปล่อยพลังอันยิ่งใหญ่ และในขณะเดียวกันก็มีรูปแบบค่ายกลเวทมนต์ที่เป็นส่วนหนึ่งของแผนผังราชันหมื่นโลกซึ่งกำลังทำสิ่งเดียวกันสามารถได้ยินเสียงเอียดอัดและเสียงกรุบกรอบเมื่อร่างโคลนสังหารอมตะรวบรวมพลังนั้นและส่งผ่านประตูไปยังตัวตนที่แท้จริงของเขา ณตอนนี้เหรียญมรดกทั้ง8ถูกปลดล็อกและเปิดใช้งานในลักษณะที่เหนือกว่าสิ่งใดจากก่อนหน้านี้อย่างมากเมื่อรวมเข้ากับศาสตร์แห่งพลังปราณที่แท้จริงของเขาก็หมายความว่าผังราชันหมื่นโลกสามารถปลดปล่อยพลังโจมตีที่มากกว่าเดิม พลังมหาศาลของโลกราชาแห่งราชันนับไม่ถ้วนพลังที่เหนือกว่าทุกสิ่งจากเครื่องยนต์ของเทพผู้ยิ่งใหญ่ไหลเข้าสู่ทะเลพลังปราณแห่งตัวตนที่แท้จริงของเขาซึ่งมันเริ่มปั่นป่วนและม้วนตัวถ้ามันถูกปล่อยออกมามันสามารถทุบภูเขาระบายทะเลทำลายดวงจันทร์บดขยี้ดวงดาวและทำลายโลกอมตะ ในที่สุดต้องขอบคุณการปรับปรุงพลังโจมตีของแผนที่ราชันหมื่นโลกตัวตนที่แท้จริงของหยางชีอยู่ในสถานะที่สามารถต่อกรกับจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขได้ แน่นอนว่าการพัฒนาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆเพียงครั้งเดียว ร่างโคลนสังหารอมตะสามารถควบคุมการไหลของเวลาในโลกเสมือนของเทพได้อย่างชัดเจน ถ้าเขาทำไม่ได้แล้วจะเรียกว่าโลกทวยเทพได้อย่างไร หากไม่มีการเตรียมการทั้งหมดที่ราชาผู้สังหารอมตะได้ทำไว้และวิธีที่ร่างโคลนสังหารอมตะได้รับประโยชน์จากพวกเขามีแนวโน้มว่าหยางฉีจะถูกจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขทำลายล้างจนหมดสิ้น แต่ตอนนี้นั่นไม่ใช่ข้อสรุปมาก่อน ชัยชนะยังคงรอการไขว่คว้า บูม ทันใดนั้นเองการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งก็เกิดขึ้นภายในทะเลพลังปราณของเขาเมื่อทักษะอันสมบูรณ์ของราชา 72 องค์ล้วนบรรลุถึงระดับที่สมบูรณ์และสูงสุด บูม ข้างหลังเขาทักษะพลัง 72 ราชันสร้างภาพจำลองของราชาซึ่งทุกๆการฟาดฝ่ามือการฟาดด้วยกำปั้นหรือการโจมตีที่ขาสามารถปลดปล่อยพลังระดับสูงสุดได้ เป็นพลังที่สามารถทะลุทะลวงโดมแห่งสวรรค์กวาดล้างตลอดช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์และโค่นล้มจักรวาลพลิก 3,000 โลก แน่นอนว่าหยางฉีจะไม่เปิดเผยว่าเขาเพิ่งประสบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทักษะพลังปราณของเขาเขาจะรอเพียงช่วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อพลีบานบนจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขและปล่อยให้เธองุนงง เจ้าตกลงที่จะร่วมงานกับข้าไหมเธอพูดเดี๋ยวก่อนเจ้ากำลังพยายามซื้อเวลาใช่ไหมแต่เพื่ออะไร เจ้าเพิ่งโยนใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้เข้าไปในแผนผังราชันหมื่นโลกสันนิษฐานว่าใช้เลือดนิรันดร์ของเขาเพื่อกระตุ้นเหรียญมรดกของราชาผู้สังหารอมตะแต่แม้ว่าเจ้าจะทำสำเร็จเจ้าจะสามารถใช้มันได้หรือไม่ เจ้าไม่สามารถพึ่งพาเพียงสมบัติวิเศษเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างข้าได้ในโลกนี้เจ้าต้องพึ่งพาพลังของตัวเองไม่ใช่พลังจากสมบัติเพียงแค่มองไปที่สวรรค์ที่ภาคภูมิใจถ้าเขาไม่ได้ท้าทายสวรรค์ขนาดนั้นเขาจะเอาชนะทุกสิ่งที่ขวางหน้าได้อย่างไร อย่าเสียคำพูดกับเธอพี่ชายหยางฉีผู้ต้านทานการต่อสู้กล่าวแค่ฆ่าเธอด้วยเหตุนี้เขาจึงยกตะบองขนาดมหึมาขึ้นทำให้เกิดคลื่นกระแทกของพลังการต่อสู้แผ่ออกมา พลังปราณการต่อสู้เป็นการรวมตัวกันของทักษะพลังปราณที่ไม่เหมือนใครในบ้านพลังแห่งการต่อสู้ที่ลึกซึ้งสมมุติว่าเทพนักรบโบราณเคยเป็นนักรบที่มีอำนาจเหนือกว่าซึ่งทุกการเคลื่อนไหวสามารถทำลายสวรรค์และบทขยี้โลกได้ ศาสตร์แห่งพลังปราณของเขาแตกต่างจากศาสตร์แห่งพลังปราณอื่นๆเขาใช้ความแข็งแกร่งเพื่อเอาชนะความแข็งแกร่งและความอ่อนแอเพื่อเอาชนะความอ่อนแอเมื่อพลังการต่อสู้ถูกปลดปล่อยมันสามารถทำลายทักษะพลังปราณอื่นๆที่ขวางหน้าได้ ถ้าเจ้าอยากตายผู้ต้านทานการต่อสู้ข้าจะช่วยเจ้าเองดวงตาของเธอจับจ้องที่หยางฉีเธอขยับมือของเธออย่างสง่างามราวกับความฝันของดอกไม้และใบไม้ผลักมันตรงไปยังผู้ต้านทานการต่อสู้ ทันใดนั้นรัศมีฝ่ามือปรากฏขึ้นภายในมีวงแหวนพลังปราณจำนวนมากที่คล้ายกับไข่มุกมังกรมันเป็นเทคนิคขั้นสุดยอดจากพระราชวังดอกไม้แห่งความสุขวงแหวนแห่งความสิ้นหวังพวกเขาดูเหมือนหัวใจที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและไร้ซึ่งความหลงไหลและพวกเขาดูแข็งแกร่งพอที่จะบดขยี้แม้กระทั่งทักษะพลังปราณที่แข็งแกร่งกว่าที่เป็นอยู่มาก บูมบูม บูม ไม้กระบองของผู้ต้านทานการต่อสู้แกว่งไปมาและขึ้นและลงหนุนด้วยโมเมนตัมที่น่าทึ่งในขณะที่มันทุบวงแหวนจนแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จากนั้นเขาโจมตีต่อจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขกระบองของเขาหมุนเหมือนลูกข่าง ท้องฟ้ากว้างใหญ่แห่งการต่อสู้สังหาร การแลกเปลี่ยนกลุ่มดาวเปลี่ยน การเปลี่ยนทิศทางดวงดาว ปล่อยให้เทพแห่งการต่อสู้มา ต่อสู้โดยไม่หยุด มังกรต่อสู้สู่ความตาย ผู้ต้านทานการต่อสู้ปลดปล่อยเทคนิคขั้นสุดยอดออกมามากมายทำให้เขาดูเหมือนเป็นวีรบุรุษที่สมบูรณ์ซึ่งมาเพื่อกอบกู้มนุษยชาติและถูกห้อมล้อมด้วยสิ่งมีชีวิตที่เขามองด้วยความเมตตา จักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขเพื่อที่จะจัดการกับเจ้าข้าได้สร้างโลกแห่งความเมตตาพี่ชายหยางฉีและข้าเป็นเป้าหมายของการเคลื่อนไหวที่ไร้ความปราณีและไร้ความปราณีของเจ้าเจ้าคิดว่าเจ้ามีคุณสมบัติพอที่จะยืนหยัดต่อสู้กับเราได้หรือไม่ในชั่วพริบตาท่าสังหารของผู้ต้านทานการต่อสู้ก็แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เจ้าคือมดที่พยายามจะเขย่าต้นไม้และเจ้ากัดไปมากเกินกว่าที่เจ้าจะเคี้ยวได้จักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขกระตุกนิ้วเหมือนกำลังเล่นพิณการเคลื่อนไหวของเธอบางครั้งก็ช้าและบางครั้งก็เร็วราวกับว่าเธอเล่นตามจังหวะที่สอดคล้องกับสวรรค์และโลก และในขณะเดียวกันก็ก่อให้เกิดบรรยากาศที่เคร่งครัดที่สุด บูม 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 เสียงดังตะโกนออกมาขณะที่เธอส่งกระแสลมไปยังตะบองของผู้ต้านทานการต่อสู้ลบล้างศาสตร์แห่งพลังปราณทั้งหมดของเขาและพิสูจน์ได้อย่างรวดเร็วว่าใครอยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่า บูม เมื่อเสียงระเบิดสุดท้ายกระทบกระบองดวงตาของจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขลุกโชนด้วยเจตนาฆ่าและเธอเอื้อมมือออกไปพร้อมกับกางนิ้วออกเป็นกรงเล็บในชั่วพริบตาวงแหวนแห่งความสิ้นหวังทั้งวงก็ปรากฏขึ้นจากนั้นจึงคล้องเข้ากับตะบองทันที ฉีก ตะบองสั่นแล้วก็แตกเป็นเสียงกลายเป็นฝุ่นจำนวนนับไม่ถ้วนที่ลอยไปตามลมเช่นเดียวกับสิ่งนั้นสมบัติระดับเทพก็ถูกทำลายจนหมดสิ้น ผู้ต้านทานการต่อสู้เซไปข้างหลังไอเป็นเลือดตลอดเวลา ตายจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขคำรามขณะเอื้อมไปข้างหน้าอีกครั้งพลังของกรงเล็บของเธอล็อกทุกช่องทางหลบหนีของผู้ต้านทานการต่อสู้และทำให้แน่ใจว่าเขาไม่มีทางหนีได้แต่หลับตาและตาย อย่างไรก็ตามนั่นคือตอนที่หยางฉีเคลื่อนไหวเขาก้าวไปข้างหน้า3ก้าวและในขณะที่ทำเขาก็ปล่อยฝ่ามือ3ครั้งประการแรกพระหัตถ์ของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ประการที่2เวทมนต์กฎพื้นฐานที่ไขความลับทุกสิ่งในโลกทุกอย่างและประการที่3ทักษะพลังปราณ72ราชัน พวกมันแต่ละตัวมีพลังทำลายล้างจากภูเขาและน้ำทะเลแต่จักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขแทบจะไม่สนใจพวกมันเลย เธอส่งฝ่ามือของเธอออกไปพบพวกเขาสกัดกั้นการโจมตีครั้งที่1และครั้งที่2และทำลายพวกมันจนหมดสิ้น แต่แล้วฝ่ามือที่3ก็ถูกระเบิดเป็นชิ้นๆและมันก็เหมือนกับมังกรศักดิ์สิทธิ์ซ่อนตัวอยู่ในสปลาไหลในชั่วพริบตาพลังปราณของหยางฉีทะยานขึ้นสู่สวรรค์ชั้นสูงสุด ราชาในหมู่ราชา ราชาผู้สังหารอมตะปรากฏตัวขึ้นสูงและทรงพลังเปล่งพลังของราชาที่ปกครองราชาอื่นๆทั้งหมดเขากระทืบด้วยพลังเทพเจ้าที่รุนแรงจนทุกสิ่งสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงแม้กระทั่งสถานที่ภายนอกในสุสานที่ยิ่งใหญ่ ไม่ดีจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขคิดทันใดนั้นก็ตระหนักว่านางอยู่ในตำแหน่งที่เลวร้ายมากซึ่งนางไม่สามารถคาดเดาได้ การชกหมัดครั้งที่3นั้นรุนแรงและทรงพลังมากจนพลังการโจมตีของเธอเองถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง ตอนที่ 926 พึ่งพาตัวเอง ผู้ต่อต้านการต่อสู้คนนี้เป็นอัจฉริยะที่ข้าไม่ยอมให้ตายในการต่อสู้ครั้งนี้หยางฉีคิดเทคนิคเต๋าและทักษะพลังปราณของเขาทำให้เขาแข็งแกร่งกว่าปรมาจารย์คนอื่นๆในสมัยโบราณเขาทรงสร้างเขตแห่งความเมตตาขึ้นรอบตัวเรามันอาจจะเป็นรุ่นที่เพิ่งเริ่มต้นแต่มันแสดงให้เห็นว่าเขามีพรสวรรค์มากเพียงใดดูเหมือนว่าคนที่มีระดับสั่นคลอนจะไม่ถูกดูถูกอย่างแน่นอน ด้วยการบังคับจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขถอยหลังข้ามสนามรบหยางฉีสามารถช่วยผู้ต้านทานการต่อสู้ได้ ขณะที่เธอลอยไปข้างหลังอย่างสง่างามราวกับว่าเธอยื่นฝ่ามือออกมาอีกครั้งปลดปล่อยเทคนิคอันลึกซึ้งอีกอย่างที่ดูเหมือนจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับราชาเทพผู้ไร้กิเลสมันเด็ดเดี่ยวเข้มงวดไม่ซับซ้อนและไม่หวาดหวั่น และหยางฉีไม่รู้ว่ามันคืออะไร ทันทีที่หมัดโดนการโจมตีของหยางฉีสนามพลังปราณรูปวงรีก็ผุดขึ้นและการโจมตีทั้งสองก็พังทลายลง เจ้าดูดซึมเลือดของใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้จริงๆใช่ไหมจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขกล่าวดวงตาของเธอเป็นประกายเจ้าใช้มันเพื่อปลดล็อกพลังเพิ่มเติมจากผังราชันหมื่นโลก ฝ่ามือนั่นไม่ใช่พลังของเจ้าในตอนนี้มันมีพลังอันยิ่งใหญ่ของแผนที่ราชันหมื่นโลกเจ้าค่อนข้างเป็นอัจฉริยะจริงๆและแน่นอนว่าเจ้ามีปัญหามากกว่าพ่อที่น่าสมเพชของเจ้าอย่างสวรรค์ที่ภาคภูมิใจเป็นเรื่องน่าสยดสยองที่จะคิดว่าเจ้าจะเป็นอย่างไรเมื่อเจ้าเติบโตเต็มศักยภาพแต่นั่นยิ่งทำให้ข้าสนใจที่จะมีเจ้าเป็นคู่มั่น ข้าบอกเจ้าแล้วว่าข้าคือผู้ไร้พรหมลิขิตและสวรรค์ที่ภาคภูมิใจไม่ใช่พ่อของข้าแต่เจ้ายังคงนำมันขึ้นมาดูเหมือนว่าพระราชวังดอกไม้แห่งความสุขทั้งหมดของเจ้าต้องตาย อะไรคือระหว่างเจ้ากับสวรรค์ที่ภาคภูมิใจกันแน่เจ้าสองคนเป็นพวกผิดประเวณีหรือเปล่าตามความจริงแล้วหยางฉีเกลียดบางสิ่งมากกว่าการถูกเรียกว่าบุตรแห่งสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจ ในขณะเดียวกันเพื่อตอบสนองต่อการถูกเรียกว่าเป็นคนผิดประเวณีใบหน้าของจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขบิดเบี้ยวด้วยเจตนาฆ่าเจ้ารู้อะไรไหมในพระราชวังดอกไม้แห่งความสุขห้ามไม่ให้พูดถึงสวรรค์ที่ภาคภูมิใจและข้าในการสนทนาเดียวกันวันนี้เจ้าจะไม่ได้ออกจากวังนี้ หวือ กลิ่นหอมของดอกไม้บวนไปทั่วบริเวณเมื่อจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขพุ่งเข้าหาเขาด้วยเจตนาร้ายปล่อยฝ่ามือฟาดมากกว่า10 ครั้งซึ่งแต่ละท่ามาจากศาสตร์แห่งพลังปราณที่แตกต่างกันแต่ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นทักษะขั้นสูงสุดจากโลกทวยเทพ หยางฉีมองเห็นทักษะลึกซึ้งที่ทำลายล้างเวทมนต์ความโกลาหลทำลายล้างโลกแห่งไทจิยกเว้นว่ามันถูกใช้ด้วยความเร็วที่อธิบายไม่ได้ก่อนที่เขาจะทันได้โต้ตอบสัญลักษณ์ของไทจิก็น่าเบื่ออย่างไร้กาจในเส้นลมปราณของเขา เขาเห็นฝ่ามือทานตะวันฝ่ามือไร้กิเลสฝ่ามือกฎสวรรค์และเทคนิคอื่นๆมีจำนวนมากจนดูเหมือนว่าจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขมีแขนเพิ่มขึ้นหลายคู่ บูม เสียงระฆังดังขึ้นในขณะที่หยางฉีดึงพลังของแผนผังราชันหมื่นโลกเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบจักรพรรดินีสามารถเคลื่อนไหวได้เร็วมากจนแม้แต่ปีกแห่งเสรีภาพก็ไม่เพียงพอจะเทียบเคียงกับเธอได้ ตอนนี้เขาอาศัยพลังเทพเจ้าจากความสามารถในการผสมของราชาทั้ง 72 ประลองยุทธบนสวรรค์ ราชาจากโลกมนุษย์ ราชาแห่งราชันนับไม่ถ้วน ขุนเขาและสายน้ำแห่งพลังราชัน ผู้รอบรู้อยู่ข้างในราชันอยู่ข้างนอก เต๋าแห่งราชันเต๋าแห่งอำนาจ ทักษะอันสุดยอดของพี่น้องทั้ง 72 คนที่นำโดยราชาผู้สังหารอมตะนั้นทรงพลังมากจนเทียบได้กับความแข็งแกร่งของเทพมังกรคสารผู้ทลายขุมนรกและหยางฉีกำลังเชื่อมโยงกับอำนาจเทพของแผนผังราชันหมื่นโลกเพื่อปลดปล่อยความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ที่ลึกซึ้งเหล่านี้ในรูปแบบค่ายกลที่ประกอบกันของทักษะพลังปราณ 72 ราชัน กล่าวอีกในหนึ่งเขาไม่ใช่คนที่ใช้มันจริงๆมันคือแผนที่ราชันหมื่นโลก ภายในแผนผังร่างโคลนสังหารอมตะของเขายืนอยู่ตรงนั้นพร้อมกับลำแสงที่เชื่อมต่อเขากับดวงดาวแห่งเทพเบื้องบนขณะที่เขาซึมซับความเป็นพระเจ้าเขาก็รวมพลังกับพลังของแผนผังและส่งพลังที่เป็นผลออกมาผ่านทะเลพลังปราณของหยางฉี โชคไม่ดีที่หยางฉีรวบรวมรายการเทพทั้ง72ของราชาไม่สมบูรณ์และฐานการบ่มเพาะของเขายังอ่อนแอทำให้เขาไม่สามารถปลดปล่อยการแสดงออกที่แท้จริงของชุดเทคนิคได้เขาสามารถใช้กระบวนท่าที่มีอยู่ไม่กี่สิบกระบวนท่าเท่านั้น ที่กล่าวว่าพวกเขายังคงไม่มีอะไรที่จะดูถูกพวกเขาสามารถแยกความโกลาหลปฐมกาลและทำให้โลกปรากฏขึ้นและในขณะเดียวกันก็ทำลายเต๋าแห่งสวรรค์ การสร้างและทำลายเต๋าแห่งสวรรค์เป็นวัฏจักรของการสร้างที่แท้จริง จักรพรรดินีและหยางชีปะทะกันและเขามีเพียงตัวเขาเท่านั้นที่ต้องพึ่งพาแม้ว่าผู้นำนิกายอื่นๆจะยังคงอยู่แต่พวกเขาก็ทำได้เพียงแลกเปลี่ยนสายตาที่น่าอึดอัดใจและสงสัยว่าจะทำอย่างไร ผู้ต้านทานการต่อสู้หยุดหายใจแล้วและดวงตาของเขาก็เปล่งประกายในขณะที่พลังปราณการต่อสู้ของเขาเพิ่มขึ้นทำให้เกิดรัศมีแห่งการทำลายล้างปรากฏขึ้นรอบศีรษะของเขา พวกเจ้ามายืนอยู่เพื่ออะไรเจ้าเพียงแค่รอที่จะตายถ้าพี่ชายหยางฉีพ่ายแพ้พวกเราก็จบกัน เจ้าได้เห็นแล้วว่าจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขนั้นโหดร้ายและเลวทรามเพียงใดเธอจะไม่ปล่อยเราไปแน่นอนเข้าร่วมกองกำลังและโจมตีกันเถอะ จู่โจมทุกคนพร้อมกันตะโกนผู้นำนิกาย 2-3 คนทันใดนั้นสมบัติวิเศษก็ปรากฏขึ้นสิ่งของเทพเจ้าที่ทรงพลังที่สุดที่ผู้นำนิกายมีซึ่งบางชิ้นถูกสำรองไว้เป็นเวลาหลายร้อยล้านปี บูม พลังปราณที่ระเบิดออกมาปรากฏขึ้นเมื่อกองกำลังรวมของผู้นำนิกายพุ่งเข้าใส่จักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขซึ่งดูเหมือนว่ามันจะประสบความสำเร็จในการล็อกเธอไว้ ไม่มีผู้นำนิกายคนใดที่ใกล้เคียงกับจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขแต่พวกเขาทั้งหมดก็ส่งคำเตือนไปยังสายลมและเข้าร่วมกองกำลังด้วยเมื่ออารมณ์กับพลังของสมบัติเทพที่พวกเขาใช้มันทำให้การโจมตีของพวกเขาน่ากลัวจนพูดไม่ออกเห็นได้ชัดว่าถ้าหยางฉีไม่ได้อยู่ที่นั่นเธอก็คงไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเลย แต่เมื่อพิจารณาว่าเธออยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ไม่มีทางที่เธอจะหลุดรอดไปได้โดยไม่เป็นอันตรายในความเป็นจริงเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องปล่อยให้พลังของการโจมตีแบบผสมผสานพุ่งเข้าใส่พลังแห่งอาณาจักรป้องกันของเธอ พลังป้องกันของเธอกระเพื่อมขณะที่เธอถูกบังคับให้ถอยหลังไปหลายก้าวในขณะเดียวกันหยางฉีก็ร้องโหยหวนดังสนั่นและกำมือแน่นจากนั้นเขาก็ทุบกำปั้นของเขาลงตามด้วยสับฟันและเตะสร้างการผสมผสานของพลังโบราณทุกชนิด ราชันแท้จริงก้าวสวรรค์ ราชาที่แท้จริงแกะสลักเส้นทาง เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ดุจสวรรค์ การโจมตีอย่างต่อเนื่องของเขาทำให้เขาดูเหมือนนักรบที่ติดกับดักและกำลังจะตายแต่กำลังตัดเส้นทางให้ตัวเองไปถึงอีกฝั่งของปารามิตาซึ่งเขาจะปราศจากความกังวลทั้งหมด หยางฉีกำลังดำเนินการในระดับสูงสุดของเขาในขณะเดียวกันดวงตาของจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขก็ลุกเป็นไฟยิ่งขึ้น ถ้าเจ้าอยากตายจริงๆหยางฉีอย่าโทษข้าที่ทำให้มันเกิดขึ้นถึงเวลาที่เจ้าจะได้เห็นเวทมนต์ลับที่ข้าฝึกฝนมาหลายร้อยล้านปีเตรียมรับเจตจำนงอันน่าสะพรึงกลัว สายฟ้าฟาดออกมาจากเธอมันไม่ใช่สายฟ้าธรรมดาแต่เป็นสายฟ้าที่เต็มไปด้วยพลังเทพมันหมุนรอบตัวเธอขณะที่เธอยืนอยู่ตรงนั้นเขย่าท้องฟ้าและทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือนจนกระทั่งอากาศเริ่มละลายเป็นกฎเวทมนต์เหลว สำหรับหยางฉีอุณหภูมิรอบตัวเขาเริ่มสูงขึ้นหลายพันองศาและกฎเวทมนต์เชิงพื้นที่ก็เข้าสู่ความโกลาหลแม้แต่พลังเทพเจ้าตามคำสั่งของเขาก็ไม่อาจสู้กลับได้และพายุสายฟ้าที่สะกดจิตก็เริ่มผลักเขาถอยหลัง บูม สมบัติเทพพังทลาย ในเวลาเดียวกันจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขก็โจมตีมือของเธอมีสีแดงสดพร่ามัวและกระแทกเข้าที่ผู้นำถ้ำน้ำดำซึ่งระเบิดออกเป็นความว่างเปล่าไม่เหลือแม้แต่กระดูกของเขาทั้งพลังศักดิ์สิทธิ์หรือแก่นสารของเขา ไม่ดีผู้ต้านทานการต่อสู้กล่าวถอยไปทางหยางฉีพี่ชายหยางฉีเราต้องออกไปจากที่นี่ เธอกำลังจะเป็นบ้าและไม่มีทางที่เราจะสู้เธอได้ เธอใช้เวทมนต์ลับและเผาผลาญพลังชีวิตที่เป็นแก่นสารของเธอเพื่อให้ไปถึงระดับเจตจำนงอันน่าสะพรึงกลัวชั่วคราวเราไม่คู่ควรกับเธอ เธอมีเวทมนต์ลับที่สามารถทำให้เธอหวาดกลัวได้เมื่อได้ยินการประเมินของผู้ต้านทานการต่อสู้หยางชีเห็นว่านี่เป็นการต่อสู้ที่แพ้นอกจากนี้เขาอยู่ที่นี่ในฐานะตัวตนที่แท้จริงของเขาเจตจำนงที่น่าสะพรึงกลัวจะจบลงด้วยการกวาดล้างพวกเขาทั้งหมดรวมถึงความเป็นเทพที่แท้จริงของเขาและผนึกเทพเจ้า จักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขดึงพลังทั้งหมดในตัวเธอออกมาอย่างต่อเนื่องส่งกระแสจิตออกมาในระดับที่น่าสะพรึงกลัว ทีละชิ้นวัตถุเทพเจ้าผู้นำนิกายเริ่มระเบิดเธอทำให้พวกเขาไม่มีที่ว่างให้ซ้อมรบและไม่มีโอกาสฉวยโอกาสในความเป็นจริงขณะที่เธอก้าวไปข้างหน้าผู้นำนิกายอีกคนก็ระเบิดขึ้น ไปกันเถอะหยางฉีตะโกนเมื่อรู้ว่าเขาไม่สามารถทำอะไรกับผู้นำนิกายคนอื่นๆได้เขาจึงคว้าผู้ต้านทานการต่อสู้เปิดกระแสน้ำวนและเตรียมพร้อมที่จะกระโจนเข้าสู่แผนผังราชันหมื่นโลก เจ้ากำลังจะไปไหน เมื่อพิจารณาว่าจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขใช้เวทมนต์ลับเพื่อเข้าถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวชั่วคราวไม่มีทางที่เธอจะยืนอยู่เฉยๆในขณะที่หยางฉีจากไป เธอโบกมือของเธอและปล่อยพลังระเบิดที่ล็อกพื้นที่ทั้งหมดไว้ ทางเดินไปสู่แผนที่ราชันหมื่นโลกโลกลถูกปิดมันเหมือนกับว่าหยางฉีเปิดประตูเข้าไปในบ้านของเขาเองเพียงเพื่อที่จะได้ปิดประตูดังปังและล็อกไว้ตรงหน้าเขาที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นไม่เพียงแต่เขาถูกตัดขาดจากการเข้าถึงแผนผังราชันหมื่นโลกเท่านั้นแต่เขายังไม่สามารถสื่อสารกับร่างโคลนที่สังหารอมตะของเขาได้อีกด้วย น่าสะพรึงกลัวสมควรได้รับการอธิบายว่าน่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริงเขาคิดและความจริงแล้วความหวาดกลัวของเขาทำให้เขาตระหนักว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่เขาไม่สามารถหลบหนีได้ พวกเจ้าจะต้องตายกันหมดจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขกรีดร้องขณะผายมือออกเพื่อส่งได้เงินจำนวนนับไม่ถ้วนที่ยิงออกมาอย่างฉีเรียกเขตแดนกองทัพเทพออกมาเพื่อปกป้องตัวเองและผู้ต้านทานการต่อสู้แต่จากวิธีที่เส้นได้กระแทกเข้ากับการป้องกันเห็นได้ชัดว่ามันอยู่ได้ไม่นานนัก ผู้นำนิกายอื่นๆอยู่ในตำแหน่งที่เลวร้ายยิ่งกว่า เมื่อสายเงินฟาดเข้าใส่พวกมันทุกอย่างก็หมดลงอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นเพียงซากศพที่แห้งเหี่ยวสวรรค์ตลอดการดิ้นรนอย่างมากเมื่อมันมาถึงเขาแต่เขาอยู่ได้เพียงครู่เดียวก่อนที่จะระเบิด เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ